ต่ำๆแต่ว่ามีมากแล้ว เอาเนาะสบายดีเนาะสบายดีพี่ๆเพื่อนๆเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ วันนี้พวกเฮาก็ขึ้นมาให้คือเก่ามาเกี่ยวข้าวให้นี่แหละ บางคนก็อาจจะเบื่อเนาะการถ่ายทำคลิปอยู่เทิงเที่ยงให้เนาะ แต่ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าตอนนี้เฮาก็ เร่งการเก็บเกี่ยวข้าวให้เนาะก็เลยบ่มีเวลาออกไปใช้ชีวิตทางอื่นเนาะ ช่วงนี้นี่อยู่บ้านเฮานี่แต่ละครอบครัวนี่เร่งเก็บเกี่ยวข้าวให้เท่านั้นเนาะ แต่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวให้วันนี้นี่น่าจะได้พักเที่ยงอยู่เทิงเที่ยงให้แล้วเนาะ เพราะว่าเฮาเก็บเกี่ยววันนี้นี่แม่นเฮา เกี่ยวข้าวไก่อันบริเวณเที่ยงให้เนาะ จะได้พักอยู่นี้เลยเนาะแล้วก็สิตอบเลยคอมเมนต์ของ พี เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาเนาะ อยากให้ คอยกับเบายืงหรือว่าครอบครัวของพวกเฮานี่นั่งกินข้าวนำกันเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็มีหลายท่านที่อยากรู้อยากเห็นเนาะ เป็นหยังว่าข้อยกับเบายืงนี่บ่เคยนั่งกินข้าวนำกันเนาะ แต่ความจริงเฮาก็ เคยนั่งกินข้าวนำกันเนาะ ในปีก่อนๆแต่ว่าปีนี้ก็ยังบ่ทัน นั่งกินนำกันเพราะว่าแต่ละ อันคนแต่ละครอบครัวนี่ต้องได้ แยกย้ายกันไปเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ละบ่อนแต่ละที่เนาะเพราะว่า ข้อยกับเบายืงก็ได้แยกครอบครัวไปแล้วเนาะ คอมเมนต์ในนี้ก็โดนแล้วเนาะข้อยเห็นที่ พี่เขาคอมเมนต์มาแต่ว่ายังบ่ทันมีเวลาเฮา มานั่งกินนำกัน ถ้าว่าเฮาเกี่ยวข้าวให้แล้วเบายืงก็แล้ว เฮาก็สินัดเบายืงมากินข้าวนำกันเนาะแล้วก็สิบอกเลยเนาะสิ่งที่พี่ๆยังหลงลืมเนาะระหว่าง ข้อยกับเบายืงเนาะว่าข้อยกับเบายืงนี่เป็นคนคนเดียวกันหรือบ่เนาะแต่ เอฟ ซี ที่ติดตามมาด้นก็น่าจะฮู้ดีจำแนกได้แต่ว่าผู้ติดตามใหม่นี่ยังบ่ทันฮู้ก็เลยอยากถามก็เป็นการดีคือกันเนาะการคอมเมนต์การถามเนาะ ການຄອມເມັນນີ້ແມ່ນການຕິຊົມທີ່ດີທີ່ສຸດເນາະ ເພື່ອເຮົາໄດ້ປັບປຸງ ໄດ້ປ່ຽນແປງ ຫຼືວ່າໄດ້ໃຫ້ອັນຄຳຕອບໃຫ້ພີ່ໆໄດ້ຮັບຮູ້ອີກຄັ້ງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ຄອຍຄອມເມັນຕິຊົມ ຫຼືວ່າກົດໄລກົດແຊກົດຕິดตามຊ່ອງຂອງເຮົາ ໃຫ້ກຽດຊ່ອງຂອງເຮົາເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບມາຕະຫຼອດເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ແລະຕ້ອງຂໍອະໄພ ເພາະວ່າເຮົາເອົາມືນົບເບື້ອງດຽວ ເພາະວ່າເບື້ອງໜຶ່ງນີ້ເຮົາຈັບກ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ແມ່ນແຕ່ເຮົາລົງມືກ່ຽວເຂົ້າເລີຍເນາະ ເພາະວ່າແມ່ກັບເມຍກໍກ່ຽວເຂົ້າໄປແລ້ວ. ຕົ້ນข้าวนี่ใกล้เที่ยงนี่งามขนาด แต่ว่าฮวงข้าวนี่มันลีบหลายเนาะ นี่เวลาเราจับนี่มันเบา สงสัยเม็ดข้าวนี่มันบ่เต็มตึง เรื่องต้นนี่บ่อยากเบ้างาม แต่ว่าห่วงของมันนี่ห่วงสั้นแล้วก็มันลีบหลาย มันมีแบบว่าจุดด่างดำ
ใช่จะได้อย่างของขอบ
สองต้นเฮาเกี่ยวนี่ก็เต็มมือแล้วเฮาจับเนาะต้นข้าวคือมันงาม
น่าเลยโน่เดียว ยังเป็นเมา
โอ้โหทุกคน ต้นกล้วยนี่มันมีมากแล้ว ต้นมันก็บ่ได้สูงเนาะ นี่ ต่ำๆแต่ว่ามีมากแล้ว แบบนี้แหละมันจึงบ่ล้มง่ายต้นบ่สูงแต่มีมาก ถ้าว่าต้นสูงนี่เวลาลมพัดแห้งมีโอกาสมันล้มมันหัก กล้วยแนวพันธุ์ใหม่เนาะเอามาปลูก เวลามันสุกนี่กล้วยแบบนี้นี่หอมขนาดหวานหอม ความสูงจากดิน จากดินไปหา มาของมันนี่ก็ ประมาณเม็ดปลายเนาะอันนี้ เขาจับก็ฮอดนี่ เม็ดปลาย แนวพันธุ์แบบนี้แหละเราอยากได้สุด มันบ่ล้มง่าย ต้นมันใหญ่ต้นต่ำๆ เขาบนนี้นี่โคตรสูงเลย บริเวณนี้นี่แมนบริเวณที่เราปลูกผักปีกาย มีฝุ่น เฮ็ดให้เขาในงาม ต้นนี่งามแต่ว่าควงเข้าอันนี้นี่ทุกคนเห็นบ่ เวลาเราจับแบบนี้มันบ่หนัก ควงสั้นๆ มันรีบหลายเฮ็ดให้เราบ่ได้รับผล แต่ตามสังเกตเบิ่งนี่น่าจะมื้อนี้แหละ คันสิได้หลายนะ เพราะว่ามื้อนี้นี่เราได้เกี่ยวข้าวบอนงามสุด บอนที่เราเบิ่งว่ามันมีมากพอสมควร ถ้าว่ามื้อนี้บ่ได้นี่มื้ออื่นมื้อฮื้อแห้งแล้ว มีแต่บอนที่ ข้าวบ่งามทั้งนั้นเลย ต่อไปนี่แม่นค่อยสิขุดบอนเฮาเหยียบข้าว ขุดบอนนี้แหละเนาะบอนเหยียบข้าว ลุ่มน้องอันนี้ก็แม่นน้องปลา เฮ็ดบอนเหยียบข้าวลุ่มน้องแล้วก็เบื้องนั้นเนี่ยแม่นเทียงไห้ เพราะว่าต่อไปนี่เราจะเฮ็ดสวนใกล้เทียงไห้ เฮ็ดบอนเหยียบข้าวบอนนี้เพื่อสบายเราเอากองเฟืองนี่มาจูดบอนเราเฮ็ดนานผัก
Đây vào tàu.
ເຮົາຕັດແຕ່ຕົ້ນເຂົ້າອອກເນາະ ເພາະວ່າບ່ອນນີ້ມັນພຽງ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຂຸດ ແຕ່ເອົາຜ້າບັດມາປູເລີຍເນາະ ເອົາເຟືອງມາປູກ່ອນ ເບື້ອງເທິງຫັ້ນປູບາງໆກໍໄດ້ ມັນບໍ່ເປື້ອນປານໃດດອກ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຂຸດດິນ ເຮົາມັດສູງໆ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນຮ້ອນຫົວຫຼາຍ ປະເພດຜ້າບັດແບບນີ້ ຖ້າວ່າມັນຕ່ຳໃກ້ຫົວເຮົານີ້ຮ້ອນ ສູງຈຶ່ງໄຄແນ່ ເອົາຜ້າບັດອັນນີ້ອີກມາປູ ແມ່ລົງມາກ່ຽວເຂົ້າໃນໜອງ ເຂົ້າໃນໜອງນີ້ກໍງາມຄືກັນເນາະ ເພາະວ່ານ້ຳພຽງພໍ.
เรียบร้อย เราเฮ็ดบอนเราเหยียบข้าว มันแต่เก็บเก็บข้าวแล้วก็มาเหยียบเลย อันนี้ก็ได้กองหนึงแล้ว เอามากองไว้มีแต่เขาเหยียบ เมื่อเบิดกองนี้จึงคอยไปแบกใหม่ กองนี้นี่แม่นกองที่เขาเก็บใกล้ๆบริเวณเขาเหยียบเข้านี่แหละ ปลดเสื้อก่อน เอาเสื้อเข้าใน เพราะว่าเสื้อตัวนี้นี่มันยาวฮอดนี่ เห็นบ่มือฮะ ก็มี อันบางคนเนาะคอมเมนต์มาว่าข้อยนี่เอา อันเสื้อเข้าในเรียบร้อยปานว่าสิไปเดินแบบ ก็บ่แม่นอยากเอาเข้าในเพราะว่าเสื้อมันยาวเนาะ ก็เลยเอาเข้าในซะมันจึงสบาย เขาเหยียบกองป้าย ได้ส่ำนี้เนาะ มีแต่เขาสิเอากระดงมาพัด พัดออกขี้เหอะขี้เหงื่อหั่น แล้วจึงคอยไปแบกใหม่ ด้นและบ่ได้มาดังไฟอยู่เถียง มาพักอยู่เทิงเที่ยงนี่รู้สึกว่าเย็นดีขนาดเนาะ ลมพัดวิววิวอากาศเย็นคัก แม่ลกผักกาด พอได้เฮ็ดอาหารเที่ยง เฮ็ดแกงผักกาดเอา เอาขี้แกบไปเลี้ยงปลาก่อน ปลานี่มันหายนะ บ่ค่อยเห็นมันสวบกินหลาย ตัวใหญ่นี่บ่มีเนาะมีแต่ตัวน้อยเราเห็นมันแล่นไปแล่นมา เราย้านว่ามีคนเอาเบ็ดไปซิดแล้วเนาะ เหลือแต่ปลาตัวน้อย แม่ล้างผักก็สำเร็จเรียบร้อย
ดังกูเจ้าเจ้า พักโง่ตัวนี้มาไง
ต้มผักก็สุกเรียบร้อย แกงแต่ผักอย่างเดียว ซี้นก็บ่มี ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນຜັກສົດເນາະ ວັນນີ້ໄດ້ກິນຜັກກາດສົດໆ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍໄດ້ຂຶ້ນມານັ່ງຮ່ວມພາແລ້ວເນາະ ກິນແກງຜັກທີ່ແມ່ເຮັດ ແລ້ວກໍມີແຈ່ວຕຳມາມາແຕ່ບ້ານ ເອົາມາມາມາທຸกคนมากินข้าวเที่ยงนำกัน นี่ข้าวใหม่ๆ หอมๆบ่ได้ปนมันช่วงเกี่ยวข้าวนี่ ถ้าว่าเรานั่งหรือว่านอนอยู่นี่ด้นนี่ก็มีโอกาสหนาวเนาะ เพราะว่าอยู่เทิงไร่ของเรานี่ส่วนหลายลมพัด แต่เราเฮ็ดเวียกนี่ส่ำพอดีเลย พอดีบ่ร้อน
Itu ada.
สำเร็จเฮาเหยียบเข้า ตอนเช้านี่เฮาเหยียบบ่แล้วพอดีเฮามาเหยียบต่อตอนแลง เฮาพัดออกขี้เหอะที่มันค่อนข้างใหญ่นี่แล้ว ต่อไปนี่แม่นเมียกับแม่พัดต่ออีก พัดแล้วก็ยัดใส่กระสอบหรือว่ากระพ้า คิดว่ามื้อนี้สิได้ข้าวหลาย แต่เอาไปเอามานี่ เฮาพัดได้สองกระสอบ กระพ้านี่บ่มีข้าวอีกซ้ำโอ้ตายตายตาย หลุดกว่าวันก่อนๆอีก วันก่อนถ้าว่าเฮาเกี่ยวหลายคือวันนี้นี่ น่าจะได้ ใส่กระพ้าอีกเนาะ มีแต่สองกระสอบเท่านั้น อยู่นี่นี่สิเอาเครื่องยัดใส่ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็สิจบลงอยู่นี่เลยเนาะเราจะบ่ได้ถ่ายช่วงกลับไปไว้อยู่เล้าเขาเนาะ มื้อสุดท้ายเราจึงมาเบิ่งนำกันผลงาน ตอนนี้นี่เรายังบ่ทันให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อดไปก่อนเนาะ ถ้าว่าไผได้เข้ามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นจนจบก็ต้องขอบอกขอบใจเนาะ แล้วก็อยากขอให้ เอฟ ซี เบิร์ดสุคู่สุคนจงร่ำรวยร่ำรวยเฮ็ดหยังหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้า ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ให้อยู่มันคนยืนให้อยู่บนโลกใบนี้ดนๆเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ จะได้ก็ขอบใจหลายๆอีกครั้งเนาะ